ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลปิยเวชนะคะ ก็มาฉีดเข็มที่สามแล้วนะคะ มีความรู้สึกว่ามันต้องไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าถ้าเราแบบ เอ่อ ไม่ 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 ไม่ดูแลตัวเองอะ คือแบบเดี๋ยวนี้มันกลายพันธุ์ไปเรื่อยเลยอะ วันนี้ก็มาฉีด เอ่อ บูสต์เข็มสามนะคะ ป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ ตอนนี้ไม่รู้มีกี่สายพันธุ์แล้วนับไม่ถูกแล้ว ทั้งเดล เดลต้าเอยทั้งอะไรโอไมครอนเนาะ
ค่ะ
ชื่อใหม่ล่าสุด แต่เดลต้าน่ากลัวสุด เดลต้าคือแบบคุณหมอเมื่อกี้คุณหมอบอกว่า
เนาะ ตอนที่
มันจะลง มันจะลงปอดไว
ลงปอดไวที่คุณหม้อบอกเมื่อกี้เนาะ
โอ ใช่ ก็วันนี้แบบว่าก็ขอบคุณ เอ่อ ทุกคนเลยนะคะ
หมอมือเบามาก
ที่มาเป็นเพื่อนกัน
<laughs> นี่หมอมือเบาเหรอ
เบามากแทบไม่
ที่หมอ
แต่หนูรู้สึกเจ็บมาก
รู้สึกเลย
หนูถ่าย หนู หนูถ่ายคลิปตอนที่หมอ หมอฉีดให้ได้ไหม ได้ใช่ไหม
ได้เนี่ยค่ะถ่ายอยู่ถ่ายทุกคนเลย
คุณคันชิตค่ะ
ถ่ายชิ
นี่
พี่แตนเชื่อป่ะเจ็บนะปกติไม่เจ็บ
วันนี้หนูเจ็บ
ใช่
แล้วแต่ไอ้ไอ้นุ่นก็ไม่เจ็บ ไอ้นี่ก็ไม่เจ็บ
ไม่เลยอ่ะ
เหมือนเขาลงลึกอะวันเนี้ย
เนี่ยเนี่ย ไอ้นี่ก็ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยหมอมือเบาแบบเบามาก
หมอมือเบามากส่วนคนนี้มันเป็นยังไง
เบา
ทำไมถึงเจ็บ
มันเหมือนเจ็บอะขนาดตัวเองสักนะแต่ทำไมมันรู้สึกเจ็บไม่รู้อะ
ไหน แต่ แต่ แต่ว่าตัวเองสักแต่ไม่เจ็บ แต่ว่ามาฉีดยาเจ็บโอ้โห
แต่ว่าเหมือนเหมือน เข็มลงลึกเข้าใจปะ
สักพัวดีไหม
เข็มลงลึกอะ
วันนี้พา พาลูกน้องสุดที่รักมา มาฉีดยาด้วย เมื่อกี้ฉีดไปยังลูก
ทานเสร็จแล้วค่ะ
ฉีดแล้ว คนแรกเลย
ค่ะ
<laughs> เจ็บไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ อืม
สั่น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 โอ้โห
กลัวเหรอ
ใช่ฉัน
เดี๋ยว ลักษณะนี้ว่าไม่ ไม่ ไม่ใช่กลัวเข็มฉีดยาแล้ว น่าจะ ไม่ น่าจะเมา ไอเมาค้างหรือเปล่า ไม่แน่ใจเลย หิวเหล้าหรือเปล่า ไม่ใช่
ไม่แน่นะเมื่อคืนนี้
ไงคะคุณ เป็นไงคะ กลัวไหม
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัว
เฉยๆใช่
เตรียมพร้อมมาก อ่าฮะ พี่จักรนะคะ ในพี่นุ่น ปากสุดเลยเหรอ ของไอ้พึ่ง
ตอนนี้แขนหนูขยับไม่ได้เลยอะ
เข้า จริงเหรอ
หรือว่าหนูคิดไปเอง
คิดไปเองเปล่า
หรอ คือด้วยความที่เหมือนเขาลงสุดเข็มนะแต่พี่แตนจะรู้ว่าพี่ไม่เหมือนกันนะบางคนเอาแค่ปลายนะ
แสดงว่าเขาดูว่าหนูดื้อไง เขาก็เลยปาด คุณจักร คุณจักรครับ
จริงเหรอแม่
อืม
เจ็บว่า
อืม สุด ไอ้หวานเจ็บ เป็นไงคะ คุณพี่เจ็บไหม ไม่เจ็บใช่ไหมคะ ให้เห็นแค่ไหล่ค่ะ <laughs> สรุปไม่เจ็บใช่ไหมไหนคะ โอ้โห เรียบร้อย ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
ทำไมมีแต่คนไม่เจ็บหวานเจ็บอยู่คนเดียว
เออไม่รู้สึกเลยหรือนิดเดียวอ่ะ
คืออะไร เออ แก้วก็ฉีดอย่างเมื่อกี้
ฉีดแล้วไม่ไม่มันรู้สึกแค่นิดเดียวเล็กกว่ามดกัดอีกอ่ะมดกัดเจ็บกว่าเยอะอ่ะ
อ่าเห็นไหม ไอ้หวานเจ็บอยู่คนเดียว
อ่า
แส- แสดงว่ามันต่อต้านอะไรมัน
การต่อได้
มันรั้นไง ไม่หมอเห็นหน้ามันรั้น
เก่งหรือเปล่าอ๋อหน้าหันหลัง
มาหนูถ่ายแม่บ้างเดี๋ยวต่อไปคุณพบพรคนสุดท้าย
คนมาหลังคนมาหลัง
เตรียมเปิดไหล่ก่อน
อือหื
เออ
อ ค่ะ
เจ็บไหมเจ็บไหมพี่จ๋า ไม่ครับ เก่งนะ ข้างนอกที่เขาออกไปเก่งที่แกเจ็บอะเพราะว่าแกเก่ง คือถ้าเราทำตัวสบายๆแล้วเนี่ยมันจะไม่เจ็บ
มันจะไม่เจ็บ
อืม
หวานขี้กลัว
เจ็บอยู่คนเดียวขี้กลัวไงขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
เป็นไงมั่งคะคุณแก้ว
อันนี้คนส่งคนส่ง product นะคะ
เอ้ย
ส่งปลอดภัยเข็มสามเรียบร้อย อืม
เป็นไงมั่ง
ไม่เจ็บเลย
โอ้โห มาต่อเลยจ้ะ อันนี้ฝ่ายแพ็คแล้วก็ฝ่ายส่งนะคะ
ฝ่ายแพ็คกับฝ่ายส่ง
<laughs> ถกแขนคุยกันเลยจ้ะ <laughs> เหมือมองฟ้าฮ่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 าเลยนะคะ <laughs> เป็นไงมั่ง โอเคไหม
โอเค ไม่เจ็บครับ
อ๋อ
ครับ
เอาเอาทางนี้ไม่ไม่เห็นหน้าคุณหมอ เออ
ทางนี้ก็เห็นนะ
อ๋อโอเค
<laughs> เออร้องเลยโอ้ย
วันนี้นะคะตั๊กแตนชลดานะคะ แล้วก็ทีมงานนะคะ ทุกๆคนที่มานะคะ ขอบคุณนะคะ ท่านผอ.นิรันดร์นะคะ แล้วก็ท่านรองผอ.วิชัยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่พิมพ์ด้วย แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณแม่วาดด้วยนะคะ ช่วยประสานงานทำให้ตั๊กแตนได้มีโอกาสได้แบบว่า เออได้มาฉีดเข็มสามคือแบบ แล้วมันมันเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยเพราะว่าคนไม่ได้พลุกพล่านแล้วก็ไม่ได้เยอะนะคะต้องขอบคุณ โรงพยาบาลปิยเวช ได้เลยค่ะคุณหมอ นี่ท่านรองผอนะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ดูแลอย่างดีพยาบาลที่ฉีดหนูไม่เจ็บเลยค่ะ